สวยค่ะ สวยค่ะ
เสียงดังๆให้กับพี่แอฟ ทักษอรหน่อยครับโอ้โห สวัสดีครับพี่แอฟ สวัสดีครับโอ้โหสวยไหมครับ สวยมากผมยืนอยู่ตรงนี้แบบ ยืนไม่ติดเวทีแล้วตอนนี้แทบจะแบบโอ้โหล้มไปทั้งยืนเลยทีเดียวสวยมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอฟ
สวยแล้วค่ะคุณสาวคนเดียวบนเวที
ไม่ครับอันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าทุกคนที่เดินมาที่นี่นะเขาบอกว่าโอ้โหเป็นแอมบาสเดอร์ที่สวยมากๆพี่แอฟทักทายแฟนๆที่มาให้กำลังใจที่นี่ก่อนแล้วก็รับชมผ่านทางไลฟ์แฟนเพจเฟซบุ๊กก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวให้ความหมายสักนิดนึงนะ ยิ่งใหญ่มากๆตอนนี้บรรยากาศของเราเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยเรามีทั้งนางฟ้าถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเป็นเทวดาได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ให้พี่แอฟทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่ด้วยหลายๆท่านหลายๆท่านมารอพี่แอฟตั้งแต่เช้าเลย
สวัสดีค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มาที่เซ็นทรัลพระราม 3นะคะจริงๆก็เคยมาที่นี่กับเดซินี่หลายครั้งแล้วแล้วก็ดีใจแล้วก็happy
ครับผม
ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่นะคะ
โอ้โหดีใจที่ได้เจอกันที่นี่
ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกัน
พอพูดถึงความสวยแล้วแบบน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมขออนุญาตใช้คำว่าสวยได้เปลือยมากๆครับคือผิวดีมากๆพี่แอฟเราไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งหลังจากที่มีเคล็ดลับในการดูแลผิวยังไงบ้างเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าพี่แอฟมาดูแลกับที่ Destiny Clinic ในเรื่องของผิวพรรณมีโปรแกรมอะไรที่อยากจะแนะนำทุกคนที่นี่ไหมครับ
ถ้าพูดถึงโปรแกรมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็จะคอยอัปเดต กับทาง Destiny Clinic อยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเทคโนโลยีนะคะที่ทันสมัยเสมอแล้วก็เราก็จะถามกันเสมอค่ะเช็คกันเสมอว่าเฮ้ยตอนนี้ที่มีอะไรที่ใหม่ล่าสุด ที่นี่ก็จะไม่พลาดนะคะก็จะมีเครื่องมีเทคโนโลยีที่จะช่วยดูแลทั้งรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณของเราตลอดเวลาค่ะก็จะคอยอัปเดตเทรนด์กันนะคะ แต่ว่าหลักๆที่จะทำเป็นประจำเลยเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองเรื่องใหญ่ๆคือหนึ่งคือเรื่องสุขภาพผิว
ครับ ครับ
สองคือเรื่องของการยกกระชับนะคะถ้าสุขภาพผิวเนี่ยแอฟก็จะเริ่มดูแลตั้งแต่ภายในเลยค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของการดริปวิตามินอันนี้ทำเป็นประจำค่ะเพราะแอฟเชื่อว่ามันจะต้องใช้ความสม่ำเสมอคือถ้าเราดริปแค่ครั้งสองครั้งแล้วไม่ต่อเนื่อง
ครับ ครับผม
มัน ก็ต้องพูดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องถาวรเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาเป็นประจำนะคะก็จะมาดริปวิตามินเป็นประจำซึ่งที่แอฟทำประจำเนี่ยก็จะเป็นคอร์สซูเปอร์สตาร์ค่ะให้ผิวแบบกระจ่างใสชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เอาพูดง่ายๆเวลาไปไหนแล้วคนบอกว่า
ซุปเปอร์สตาร์
อุ้ยมีออร่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันออร่าจริงๆเนี่ยมันช่วยทำให้เรามีผิวสุขภาพดี
ครับ
ค่ะทั้งตัวนะอันนี้คือการวิตามินมันก็จะช่วยอย่างหนึ่งคือไม่ใช่เฉพาะผิวหน้าอย่างเดียวแต่ว่าช่วยดูแลผิวค่ะใช่ค่ะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการยกกระชับ
ช่วยทั้งวงล่างเลย ครับผม
ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้เนี่ยการยกกระชับเป็นเรื่องที่สำคัญ ซูเปอร์สตาร์ก็พูดดีนะ
อันนี้ซุปเปอร์สตาร์ เดี๋ยวผมเรียกพี่แอฟขยับข้างหน้านิดนึงให้แฟนๆได้เห็นความสวยของพี่แอฟแบบใกล้ชิดกันเลยอันนี้ซุปเปอร์สตาร์
ค่ะ
body เลยที่พี่แอฟบอกว่า
ใช่
การดริปวิตามินจริงๆอยากจะให้ทำอย่างต่อเนื่องเพราะว่านอกเหนือจากจะทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสแล้วเป็นการ maintain ผิวของเราไว้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็สำหรับคอร์ส ซูเปอร์สตาร์ White DNA เนี่ยนะคะเขาจะเป็นสารสกัดจากทับทิมค่ะแล้วก็เป็น
ครับผม
import จากประเทศฝรั่งเศสอันนี้ก็ช่วยทำให้คือบางทีเนี่ยเราออกมาเจอแดดเจอลมเจอมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิวก็จะหมองคล้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสมีออร่า
ครับ โอ้โหถูกต้องที่สุดเลยครับพี่แอฟเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสซึ่งเขามีตัว growth factor ที่เป็น EGF ตัวนี้แหละช่วยในเรื่องของการยับยั้งเม็ดสีด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเม็ดสีน้ำตาลหรือเม็ดสีดำทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นอย่างที่พี่แอฟบอกเลยแล้วก็ผลลัพธ์ที่เห็นชัดที่สุดสำหรับโปรแกรมนี้ก็คือพี่แอฟนั่นเองแต่ยังไม่หมดเพราะว่าในส่วนของ Super Star Body A ในช่วงอากาศแบบนี้สภาวะอากาศแบบนี้ฝนตกบ่อยๆเนี่ยตัวการดริปวิตามินก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้อีกด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งโปรแกรมที่พี่แอฟมาแนะนำในหมวดของการดูแลสุขภาพผิว
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาผิวด้านอื่นๆเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวดริปวิตามินเขาก็มีแบบอื่นๆด้วยนะคะก็เข้ามาปรึกษากันได้ที่นี่ที่
ครับผม ใช่ครับ
Destiny Clinic ค่ะ
โอ้โหสมแล้วที่เป็น brand ambassador คนสวยของเราเพราะว่าไม่ใช่แค่ทดลองใช้เองแต่รู้ลึกรู้จริงในทุกๆโปรแกรมที่ได้ทดลองมาแล้วด้วยได้ทำจริงนั่นเองในหมวดของการยกกระชับนะครับพยายามที่พี่แอฟบอกว่าเป็นอีก section หนึ่งในการที่ใช้ดูแลผิวพรรณของเรา
ก็ในเรื่องของการยกกระชับแอปก็จะเป็นพวกจะทำทรีทเมนต์ทางเครื่องนะคะมันก็จะมีเครื่อง
ครับผม
MPT
MPT Ultra Uplift 4D ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับค่ะก็สำหรับแอปก็จะเน้นกรอบหน้า
ครับผม
กรามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหนียงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
คิดว่าสาวๆหลายคนน่าจะเข้าใจค่ะพอถึงอายุมันก็จะแบบคือถ้าเราไม่คอยยกกระชับเขาเขาก็จะหย่อนลงมาอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติเราก็ต้องคอย
ครับผม
maintain
มันเป็นเรื่องของพออายุที่มากขึ้นการที่เรื่องของแรงโน้มถ่วงของผิวเรามันก็ไม่สามารถสู้แรงโน้มถ่วงได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการยกกระชับก็จะช่วยตรงนี้ได้
ค่ะ ใช่
นี้จะบอกเพิ่มเติมในส่วนของการยกกระชับในส่วนนี้นะความพิเศษของเขาคือเป็นคลื่นพลังงานที่เป็นคลื่นอัลตราซาวด์หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วคลื่นอัลตราซาวด์จะช่วยในเรื่องของการยกหรือการลิฟต์ให้กรอบหน้าของเราชัดมากยิ่งขึ้นในแนวดิ่งนั่นเองก็คือสวนแรงโน้มถ่วงกันไปเลยสำหรับใครที่บอกว่ากังวลในเรื่องของแบบผิวที่มันเริ่มมีความหย่อนคล้อยนะครับตัวนี้ก็ช่วยยกผิวหน้าของเราให้ยกกระชับมากยิ่งขึ้นกรอบหน้าชัดแล้วก็เข้าไปกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนและก็อีลาสตินใต้ชั้นผิวของเราได้อย่างดีเลยอันนี้คือ MPG Ultra Lift
ก็แบบช่วยยกกระชับตั้งแต่โครงสร้างด้านในจนถึงผิวด้านนอกเพราะจริงๆมันต้องสัมพันธ์กัน
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะและแอฟเป็นคนหนึ่งที่ชอบการยกหน้าแบบอย่างเป็นธรรมชาติค่ะคือเราไม่ได้จะเปลี่ยนโครงหน้าเราเราไม่ได้แบบจะเปลี่ยนเป็นหน้าเล็กอะไรเงี้ย
ครับผม
เราเป็นโครงหน้าเหมือนเดิมแต่ให้พอผิวหน้าเรายกกระชับก็ดูสดชื่น
มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเหมือนที่แอฟบอกเลยว่านอกเหนือจากแบบว่าให้มันมีความเป็นธรรมชาติตัวเครื่องพวกนี้ครับเขาจะใช้อาศัยความเป็นธรรมชาติของเราแหละเข้าไปกระตุ้นใต้ชั้นผิวที่เป็นชั้น
ค่ะ ค่ะ
SMAS ด้านในกระตุ้นการทำงานคอลลาเจนอีลาสตินต่างๆด้วย นอกเหนือจากตัวนี้ยกกระชับมีตัวไหนอีกไหมครับพี่แอฟ
ก็มี M Volume Lift ค่ะ
ตัวใหม่เลยครับผม
ค่ะ ที่นี่มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเสมอค่ะก็อย่างที่บอกถ้ามีปัญหาด้านไหนเข้ามาปรึกษากันก่อนค่ะทางนี้ก็จะมีคำแนะนำให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเหมาะกับอะไรอย่างสมมติ
ครับผม
M Volume Lift เนี่ยก็คือเนี่ยค่ะอย่างที่บอกเก็บได้ทุกมุมทุกองศา
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันถือว่าเป็นการช่วยแนะนำให้กับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ที่แบบว่าอาจจะเกิดความสงสัยว่ายกกระชับทำไมต้องมีหลากหลายรูปแบบต้องมีหลากหลายคลื่นพลังงานอันนี้แนะนำแบบนี้เลยตัว MPG ที่เมื่อกี้ที่แอปบอกไปเป็นคลื่นพลังงานที่เป็นอัลตราซาวด์ในเรื่องของการยกกระชับถูกไหมครับในแนวดิ่งขึ้นไปส่วนตัว M Volume Lift ตัวนี้จะเป็นคลื่น Monopolar RF คลื่นวิทยุขั้วเดี่ยวที่ทำงานในแนวนอนนั่นเองพอเมื่อกี้เราสร้างความแข็งแรงใต้ชั้นผิวของเราไปแล้วเราลงลึกในทุกๆชั้นเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับผิวของเราอีกด้วยซึ่งโปรแกรมตัวนี้เราก็จะทำควบคู่กับการลงเจลนะครับที่มีส่วนผสมทำให้ผิวของเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นทำควบคู่กับหัวทิพย์ที่เป็นทองคำด้วยซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้วว่าทองคำเนี่ยจะมีส่วนเป็นผลลัพธ์ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสนะครับตัวนี้นอกเหนือจากการยกกระชับแล้วปรับกรอบหน้าให้กรอบหน้าของเราดู firm มากยิ่งขึ้นผิวแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ผิวเรากระจ่างใสซึ่งเป็น3 keyword ง่ายๆสำหรับโปรแกรมนี้ก็คือ whitening tightening แล้วก็ lift นั่นเองนะครับโปรแกรมนี้สโลแกนของเขาคือยุบแฟตเปลี่ยนหน้าย้วยให้เป็นหน้ายกปรับไซส์หน้าได้ด้วยครับ
จะมีอะไรที่เราต้องการมากกว่านี้ใช่ไหมจริงๆในเครื่องนี้ก็ครบจบ
ใช่ครับ ใช่จริงๆก็จะแนะนำให้ทำควบคู่กันไปเพราะว่าเปรียบเสมือนว่าถ้ามีพี่แอฟก็จะต้องมีหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนที่ต้องอยู่ควบคู่กันเพราะว่าโปรแกรมตัวนี้ทั้ง M Volume Lift แล้วก็ตัว MPC ครับจะเป็นลักษณะในการทำงานที่เป็นแนวตั้งและแนวนอนเปรียบเสมือนที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วว่าชั้นผิวของเราก็จะเป็นลักษณะของโครงตะข่ายถ้าเราทำปฏิกิริยาในส่วนของแนวตั้งและแนวนอนมันก็จะทำให้ผิวเรา firm และแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกรอบหน้าของเราชัดแบบเป็นธรรมชาติ
ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยอธิบายให้ดิฉัน พอถึงไม่ได้
ดูเหมือนจะเป็นคุณหมอขึ้นมาทันที
อันนี้เป็นแบบว่าจากประสบการณ์
ครับผมดีครับเพราะว่าอย่างที่พี่แอฟบอกเลยเพราะว่าทั้งสองโปรแกรมเนี่ยเน้นในเรื่องของความเป็นแบบว่าธรรมชาติยกกระชับในรูปแบบของความเป็นธรรมชาติแล้วก็ได้รับการรับรอง US FDA หรือว่าอย.ของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด3โปรแกรมที่พี่แอฟมาแนะนำให้กับทุกท่าน recap กันคร่าวๆอีกทีหนึ่งก็คือในหมวดของการยกกระชับและเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวนั่นเองเรื่องของการยกกระชับจะมี2ตัวนะครับที่เป็น MPG Ultra Lift รวมไปถึงในตัว M Volume Lift ที่เป็นโปรแกรมตัวใหม่ด้วยแล้วก็เรื่องของสุขภาพผิวก็จะเป็น Super Star White DNA แต่พี่แอฟอยู่ตรงนี้แล้วเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากอัปเดตเทคโนโลยีหรืออีกหนึ่งโปรแกรมมาแนะนำให้กับพี่แอฟแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ซึ่งเชื่อว่าพี่แอฟน่าจะได้มีโอกาสคุ้นเคยอยู่แล้วโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Mela Circuit White Skin Booster ครับเป็นการสลายฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆบนใบหน้านะสำหรับใครที่กังวลโดนแสงแดดหรือว่าเราจะถ่ายทำงานอยู่ในสตูดิโออาจจะเจอแสงแดดแสงไฟในสตูดิโอก็สามารถดูแลได้ด้วยโปรแกรมนี้สำหรับใครที่กังวลในเรื่องของฝ้าเพราะว่าฝ้าจะมีหลายลักษณะมากเลยครับมีอยู่5ประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฝ้าที่เป็นฝ้าลึกฝ้าตื้นหรือว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าเลือดแล้วก็จะเป็นฝ้าผสมนั่นเองแต่ละฝ้าจะมีความ character ของเขาที่ต่างกันเราจะมีการดูแลลงลึกแล้วก็แก้ปัญหาฝ้าในทุกๆประเภทได้ด้วยกับโปรแกรมตัวนี้นะครับ Mela Circuit White Skin Booster ครับ สวยมากๆครับใช้คำว่าสวยได้เกินมากๆพี่แอฟอยู่ตรงนี้ขออนุญาตครับพี่แอฟอยู่ตรงกลางได้เลยครับอันนี้เป็น4โปรแกรมที่เรามาแนะนำกันในวันนี้
ที่พูดถึงเรื่องฝ้าเรื่อง
ครับผม
สีผิวนะคะเพราะจริงบางคนเนี่ยมันอาจจะยังไม่โผล่ออกมามันจะแบบว่าสิ่งที่ช่วยคือเครื่องนั้นค่ะ คือเวลาวิเคราะห์ผิวหน้าบางทีเราจะเห็นว่าไม่มีเม็ดสีใต้ผิวริ้วรอยอะไรอยู่แล้วควรจะเริ่มดูแลแต่แรกได้แล้วค่ะ
ถูกต้องเลยครับอย่างที่พี่แอฟบอกเครื่องนั้นหลายๆคนที่เราเคยผ่านทางแล้วอาจจะยังมองไม่เห็นนะเรามีเครื่อง Skin Analysis มาวิเคราะห์สภาพผิวหน้ากันได้คุณภาพผิวหน้า
นี่ ต้องนั่งตรงนั้นลองก่อนเลยนะคะ
ใช้เวลาไม่นาน
เขาวิเคราะห์ผิวหน้า
ใช้เวลาไม่นานด้วยครับพี่แอฟตัวนี้ใช้เวลาไม่กี่วินาทีก็สามารถวิเคราะห์ผิวหน้าของเราลงลึกถึงชั้นผิวที่เป็นแข็งเสมอไปด้วย
ค่ะจะได้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงของผิวเราแล้วเราก็ได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดไม่งั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบหรือคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้นะว่ามันเป็นสิ่งที่เถียงไม่ได้อะค่ะเพราะว่าผลมันออกมามันก็จะเห็นเลยว่าอุ๊ยเราต้องซีเรียสเรื่องไหนแล้วจุดไหนที่เราจะแก้ปัญหาก่อน
ถูกต้องเลยครับเหมือนที่พี่ยักษ์บอกไปว่าตัวนี้เป็นวิทยาศาสตร์มากๆที่เราจะได้เห็นว่า ปัญหาผิวของเราที่แท้จริงเป็นยังไงจะได้เลือกแก้ไขได้อย่างตรงจุดได้อย่างตรงปัญหานั่นเองไม่ต้องบอกว่าเอ๊ะเราอาจจะเจอปัญหาที่หนึ่งแต่ไปแก้ที่สองสามแต่วันนี้ถ้าเรามาที่เครื่องนี้เราเจอปัญหาที่หนึ่งเราจะแก้ปัญหาที่หนึ่งได้เลย ดีมากๆแนะนำนะครับซึ่งในงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถมาตรวจวิเคราะห์สภาพผิวหน้ากันได้ มาอัปเดตในส่วนพูดถึงเรื่องความสวยกันนะครับอัปเดตในส่วนของ เดี๋ยวผมติดแล้วครับเชิญได้เลยครับ สวยมากๆครับใช้คำว่าสวยไม่เกินมากสวยไหมครับ ผิวดีมากๆผมยืนตรงนี้อยากจะแบบเป็นสายตาที่เป็นกล้องแทนทุกๆคนจริงๆ เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดในเรื่องของการดูแลผิวพรรณและก็รูปร่างนั่นเองนะครับอย่างที่พี่แอฟบอกไปว่าไม่ใช่แค่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายแบบเราก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆในเรื่องของการยกกระชับนะครับหรือว่าจะเป็นการทำทรีทเมนต์ต่างๆนะ อีก โอเคเป็นท่านละ3ช็อตได้เลยนะครับ เพื่อจะเตรียมโค้ดกันได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ Destiny Clinic ของเรานั้นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลผิวพรรณและรูปร่างมีโปรแกรมให้บริการทุกท่านมากกว่า 80 โปรแกรมและที่สำคัญตอนนี้เรามีทั้งหมด 7 สาขาให้ใช้บริการกันแล้วนะ1 2 3แชร์โอ้โหน่ารักมากๆครับ อีกหนึ่งภาพนะครับ โอเคครับ 3 2 1แชร์ ขอบคุณมากครับเชิญท่านต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้ให้กำลังใจพี่แอฟแล้วก็พวกเรา Destiny Clinic ได้ง่ายๆเพียงแค่ทุกโพสทุก story ที่คุณลงไปนะติดแฮชแท็ก Destiny Clinic แอฟ ทักษอรเป็นภาษาอังกฤษให้กับพวกเราด้วยนะครับ โหวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เติมเต็มพวกเรา Destiny Clinic ทุกคนมากๆเพราะว่าพี่แอฟ ทักษอรครับมาร่วมงานกับเราเป็นการเฉลิมฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ของ Destiny Clinic ของเรานั่นเองครับ โอเคครับอีกหนึ่งช็อตสุดท้ายนะครับ ครับ โอเค 3 2 1แชร์ ขอบคุณมากครับ ทำต่อไปได้เลยนะครับ ไม่รู้จะหาคำไหนมาแทนคำว่าสวยได้มากกว่านี้อีกแล้ว3 2 1แชร์ เป็น mini heart ได้นะครับ mini heart 3 2 1แชร์ อีกหนึ่งภาพนะครับ เป็น คือส่งนิ้วให้กำลังใจพี่แอฟได้นะครับผลงานต่างๆของพี่แอฟก็ไปติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็นผลงานละครหรือว่าพิธีกรพี่แอฟทำงานหนักมากๆก็ไปให้กำลังใจกันได้นะแต่ว่าทำงานหนักขนาดนี้ก็อย่าลืมดูแลผิวพรรณและรูปร่างกันด้วยนะครับที่ Destiny Clinic ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับแล้วได้เลยนะครับ3 2 1แชร์ ช็อตที่สองครับ3 2 1ช็อตที่สองได้เลยครับ เป็นกดจะเป็นกดไลค์หรือกด love ให้ Destiny Clinic ก็ได้นะครับ แชร์ โอเคอีกหนึ่งโพสต์สุดท้ายครับ จะเป็นแบบว่า หัวใจที่แก้มก็ได้นะครับหรือว่าเป็นมือก็ได้นะครับ3 2 1 แชร์ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆลูกค้า VIP ทุกท่านนะครับรวมไปถึงนะครับทุกท่านที่มาให้กำลังใจพี่แอฟด้วยแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะรบกวนพี่แอฟนะครับถ่ายภาพกับผู้บริหารตรงบริเวณ photo แล้วกันขอบคุณพี่แอฟมากนะครับไว้มีโอกาสเจอกันอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดตามว่ามีโปรแกรมอะไรที่พี่แอฟเข้ารับบริการอีกจะไปก๊อปปี้ตามเลย เชิญได้เลยครับขอเสียงดังๆให้กับพี่แอฟ ทักษอรหน่อยครับ ขอบคุณพี่แอฟมากๆนะที่มาร่วมเฉลิมฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ของ Destiny Clinic ของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้ให้กำลังใจพี่แอฟ ทักษอรได้ง่ายๆของเราให้ต่อนะครับและวันนี้ผมสันสุภชัยราชผลพรนะครับหัวหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยและเจอกันใหม่ในกิจกรรมดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แต่อันนี้ หนูบอกไม่หมา เป็นไงแต่ดูน่ารัก แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ เป็นใช่ใช่ไหมพี่ก็ทำไมน่ารักเพราะปกติเห็นว่าถ้าเป็นถ้างานนะคะ แต่ว่าที่ ค่ะ นะคะถ้าใครสนใจก็ ไปกินไปได้เลยนะ ที่มาจากสาขา ใช่ค่ะ แต่ ทางก็มีสามารถขึ้นไปที่ของ ขอบคุณนะ แต่แค่ถือใบนี้ไปที่ช่างนะไม่มี ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้ ขอบคุณนะกลับดีๆนะคะ